สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ อาร์ท แชลนอล เช่นเคยครับวันนี้เรามาลงเครื่องเสียงให้จังหวัดเคลื่อนที่ครับมาดูครับว่าเครื่องเสียงเรานั้น processor มีอะไรบ้างตัวบนสุดเลยนะครับตัวเล็กๆนี้ก็เป็นสัญญาณบลูทูธครับ ที่ใช้ในการเปิดเพลงนะครับจากเครื่องเล่นไม่ว่าจะเป็นมือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กครับตัวนี้ครับเป็น ตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เพื่อให้ iPad หรือว่าแท็บเล็ตนะครับในการที่จะควบคุมมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับตัวนี้เป็น ไมลอยครับ ไมลอยรุ่น UR4D ครับ UR4D แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น AD4D ครับเป็นของ Shure เหมือนกันแล้วก็มาที่ไมดัสครับไมดัส MR18 นะครับส่วน cross ของเรานะครับก็ใช้ Marani 260 RTA ครับตัวล่างสุดก็เป็นตัว rack ไฟครับนี่ครับอยู่กับช่างหินครับ อยู่กับน้องหินครับน้องหินออดิโอเมืองยางเช่นเดียวกันครับติดต่อหาวาจางเลยพี่น้อง ครับ ที่บ้านบางยางครับมีเครื่องเสียงคือกันครับ อันนี้กำลังเซตเครื่องครับกำลังเซตเครื่องนี้ก็เป็น หน้าตาของ ทาง แท็บเล็ตครับ Android นะครับผมใช้ Android นะครับใช้ Android อยู่ อันนี้ก็กำลังเซตเครื่องครับนี่มาดูโซนข้างนอกครับ มีอยู่2โซนด้วยกันอันนี้คือโซนมอนิเตอร์ข้างนอกครับจะใช้ควบคุมบริเวณงานทั้งหมดตัวนี้จะเป็น ตัวที่อยู่ในบริเวณงานครับเรามาดูบริเวณนอกงานก่อนครับ นอกงานนะครับขุมพลังของเรานะครับ ผมใส่ TDK D20000 ครับนี่ TDK D20000 4 Channel ครับ4 Channel เนี่ยลากโหดๆเลยครับ เบส8ใบเนี่ยใช้2 Channel แล้วก็ข้างบน4ใบใช้อีก2 Channel เป็น4 Channel ครบพอดีครับ เรียกว่า 8x8 เนี่ยใช้ power อยู่ตัวเดียว ตามนี้เลย นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวที่ขับอยู่ด้าน front หน้าเวทีครับก็จะเป็น TDK D20000 เหมือนกันครับนี่ ตอนนี้เรายังไม่ได้ปล่อยสัญญาณออกมาด้านหน้านะครับเราจะปล่อยสัญญาณออกไปด้านข้างอยู่ครับตอนนี้ นะครับ นี่ครับก็ อยู่ประมาณนี้ครับนี่ครับไมค์ลอยที่ใช้ก็คือเป็น ตัว UR4D ครับแต่ว่าเราเปลี่ยนหัวเป็นหัวเบต้า58ครับเป็นหัวเบต้า58ครับ อันนี้ก็คืออีกฝั่งหนึ่งครับตอนนี้อยู่หน้าตู้เลยครับมือนี่ ไม้นะครับห่างตู้อยู่ประมาณ3เมตรครับแต่เราเช็คแล้วไม่มีหอนครับนี่ บ่หอนแน่นอนครับ อันนี้มั่นใจนะครับ วันนี้เป็นงานที่เป็นงานใหญ่ครับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเพิ่นจะมาเยี่ยมเยือนทั้งพี่น้องทางเมืองยางนะครับมื้อนี้เฮาลงเครื่องเสียงให้ทางพี่น้องเมืองยางครับ อันนี้ด้านในก็อยู่ประมาณนี้ครับ แต่ด้านในเขาบ่ทันได้เปิดเสียงมากครับตอนนี้เขาเปิดเสียงอยู่ด้านนอกนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นถุงยางชีพของเหล่ากาชาดครับที่เพิ่นเตรียมไว้ให้พี่น้องผู้ที่มาร่วมงานในมื้อนี้ครับ ตอนนี้เสียงคืออยู่ด้านนอกอยู่นะครับ เอาละครับนี่คือบรรยากาศงานก็อยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเฮาสิอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับผมครับ เสร็จงานแล้วเสร็จแล้วครับบัดนี้เฮาสิ เก็บตู้ครับเป็นรถอันนี้เป็นรถพ่วงครับ ที่ ยาว5เมตร ยาว5เมตร กว้าง2เมตรครับบ่รวมล้อเด้ข้างในนี่2เมตรครับส่วนล้อนี่ก็คือยื่นออกมาข้างละอีก30เซนพุ่นละว่า ใส่กระบะเมมลากครับ ใส่กระบะลาก รวมๆแล้วได้ก็ได้หลายตู้อยู่ ใส่ คิดเลยก็ได้คิดดิ